วันคล้ายวันเกิดมามุทิตาจิต
เจ้าค่ะ
ก็ ยินดี ที่พวกท่านทั้งหลาย ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของ พระพุทธศาสนา ได้เปลี่ยนสถานะบางช่วงบางตอนของชีวิตได้เป็นหุ้นส่วนของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นคนทั่วไป ก็เป็นลูกค้า เป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดการ ไม่เกี่ยวข้องกับการประกาศศาสนา ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน แต่เมื่อเราได้เป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็คือผู้ที่ได้รับสถาปนา ให้เป็นผู้ถือหุ้นผู้ดูแลผู้เป็นเจ้าของกิจการ ของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า ได้ประกาศไว้อย่างชัดเจนว่า ศาสนาของพระองค์นั้น ประกอบไปด้วย พุทธบริษัทสี่ประกอบไปด้วย ภิกษุภิกษุด้วยบารมี ที่พวกท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำมา ก็จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยผลักดันให้มาอยู่ในสถานะเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นบุคคลที่มีความหมายทั้งต่อพระศาสนาประชาชนทั่วไปและต่อบรรดาดวงวิญญาณ ก็ได้มาแสดงน้ำใจแสดงเจตนา บ่งบอกถึงความกตัญญู ของบุคคลที่ได้รู้ถึง <coughs> ประโยชน์ ของ ผู้ที่ได้เคยมีส่วนผลักดันมีส่วนในการช่วยเหลือแนะนำมีส่วนในการที่จะส่งเสริมสนับสนุน ให้พวกท่านทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นบุคคลอันประเสริฐ บัดนี้ด้วยการแสดงตัวแสดงตน ที่สำคัญสูงสุดก็คือการที่เป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ เป็นผู้ตั้งใจอยู่ในการประพฤติปฏิบัติของกองกุศล ของการทำคุณงามความดีของการเสียสละ ชีวิต เวลาทรัพย์สินเงินทองเพื่อมาส่งเสริมสนับสนุน ให้กิจกรรมกิจการของ พระพุทธศาสนาได้มี การพัฒนาได้มีการเติบโต และก็เป็นการแสดงออกของผู้ที่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว บัดนี้ก็เป็นที่ รับทราบเป็นที่ซาบซึ้งเป็นที่ประทับใจ ที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นคนดี เป็นคนประพฤติปฏิบัติชอบเป็นคนที่กลัวบาปละอายต่อบาป เป็นคนที่ฝักใฝ่หาบุญหากุศล เป็นคนที่ไม่ทำตัวให้ตกต่ำเป็นบุคคลที่จะพัฒนา ไปสู่การเป็นอริยบุคคล ถือเป็นการตอบแทนถือเป็นการบูชาถือเป็นการแสดงความเคารพ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ปรารถนาเพียงให้ บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้รับพระธรรมของพระองค์นั้น อย่าได้ตกอย่าได้ต่ำอย่าได้เสียหายอย่าได้เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น การที่เรานั้น ได้เป็นผู้มีจิตใจมุ่งมั่นต่อ การบำเพ็ญเพียรต่อกติกาของการประพฤติปฏิบัติรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมทำทาน ถือเป็นการแสดงออกด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาและเป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐช่วยเหลือบรรดาเพื่อนมนุษย์และเหล่าดวงวิญญาณ นี่ก็ถือเป็นการ บูชาด้วยการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาอันสูงสุด ก็ขออนุโมทนา ท่านทั้งหลายทั้งปวงที่ใครก็ตามคิดว่าตัวเอง มีความผิดมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายใจก็ขอเป่าประกาศว่าเราทั้งหลาย จะไม่มีกรรมต่อกันไม่มีโทษใดๆไม่มีเวรใดๆไม่มีอกุศลใดๆในจิตใจเราจะมีแต่ความปรารถนาดี เรามีแต่การอภัยเรามีแต่การส่งเสริมช่วยเหลือเรามีแต่การสนับสนุน ก็ขอให้สบายใจทุกคนปลดเปลื้องพันธนาการใครก็ตามเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีต่อหน้าและลับหลังด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการด้วยการเข้าใจผิดใดๆก็ตาม ที่เป็นเป็นเวรเป็นกรรม ต่ออาตมา ทั้งกายวาจาใจต่อหน้าลับหลังเข้าใจไม่เข้าใจตั้งแต่วินาทีนี้ไปก็ขอให้เป็นอโหสิกรรม ไม่มีอะไรเป็นความผิดไม่มีอะไรเป็น โทษไม่มีอะไรเป็นภัยให้มีแต่ความผาสุกและก็ขอ อธิษฐานจิตให้เราทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นผู้มีบุญมีบารมี ได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมได้เป็นผู้ปลดเปลื้องความทุกข์ในชีวิตทางโลกทุกประการ แม้แต่บุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวก็ขอให้เขาได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้ามาสู่พระศาสนาอันเป็นหนทางอันประเสริฐ และในที่สุดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นจงได้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล ได้เป็นผู้ที่ประเสริฐที่จักรวาลปรารถนาและจักรวาลเป็นผู้ สรรเสริญว่าบุคคลใดก็ตามเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตนจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล บุคคลนั้นก็คือแก้วอันวิเศษแก้วอันประเสริฐจะหาสิ่งใดมาเปรียบมาเทียบไม่ได้เราหาเงินหาทองได้ชาติไหนชาตินั้นก็ยังเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาได้หายศถาบรรดาศักดิ์ข้าวของต่างๆเราหาได้แต่เราจะหาการเป็นอริยบุคคลนั้น ไม่มีวันที่เราจะหาได้หากเราไม่เปลี่ยนสถานะของจิตใจหันหน้าเข้ามาสู่พระธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ด้วยเจตนาอันประเสริฐท่านทั้งหลาย ก็จะได้เป็นบุคคลอันมีความหมายบุคคลอันมีค่าจงได้แสดง สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ตัวเองได้รับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องและบุคคลที่เข้ามาได้มีความสัมพันธ์กันในชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมกระทั่งถึงให้ไปเป่าประกาศศาสนา ให้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ได้ เห็นพระธรรมเป็นยาวิเศษปกปักรักษาไม่ให้ตกต่ำไม่ให้เสียหายให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแม้ในทางโลก ถ้าใช้ธรรมะก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จยาวนานมั่นคงและก็ได้บุญได้กุศลได้บารมีรวมกระทั่งถึงวันใด โอกาสใดหันหน้ามาสู่ทางธรรมก็จะเป็นการต่อยอดก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นผู้มีบารมีเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและในที่สุดก็ขอให้ได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ